อยู่ 14 เซนครับ ทรงแคปซูลครับ มีที่วางโทรศัพท์ด้านหัวเตียงด้วยครับ นี่ครับทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ไม้สักถูกต้องตามกฎหมายครับ ผนังข้างก็ใช้ไม้หน้า 7 นิ้วครึ่งนะครับ ความหนา 3 เซนครับ ด้านท้ายนี่ความหนาก็ 4 นิ้วครับ 10 เซนครับ ความใหญ่ก็ประมาณ 9 นิ้วครับ เสาด้านท้ายก็เป็น4คูณ4ครับ เมื่อเราขันน็อตทั้ง 4 มุมแน่นแล้วครับ เราก็ใส่คานครับ คาน ความยาวของคานจะอยู่ที่ประมาณเมตร54เซนนะครับ เตียง 5 ฟุตจะยาวเมตร54เซนครับ คานมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ตัวครับ หัวท้าย 2 ตัว ตรงกลาง 3 ตัวครับ คานนี้ก็เป็นไม้หน้า 3 นิ้วครับ ความหนา 3 เซนเหมือนกันครับเนี่ยครับคานยาวอย่าตัดนะครับบางคนบอกว่ามันยาวใส่ไม่ได้ตัดเลยครับ พอตัดแล้วพื้นใส่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับเท้าดันมือดึงแบบนี้ครับ อาจจะต้องออกแรงสักนิดหนึ่งครับแต่ว่าแน่นมากครับ ถ้ายิ่งแรงอย่างนี้ยิ่งแน่นครับเนี่ยครับ ใส่เข้าไปครับ เพราะว่ามันใส่ไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าต้องใช้แรงนิดหนึ่งครับ ต้องใช้ข้อผู้ชายครับ ผู้หญิงได้ไหมก็ได้นะครับ น้องซอยนี่ก็ช่างตีนี่ก็ประกอบประจำเลยครับ การประกอบเตียงครับ วันนี้มาถ่ายคลิปเก็บภาพเตียง 5 ฟุตของลูกค้าจังหวัดหนองคายครับ ลืมไปเลยครับว่าหลังนี้จะไปไหนครับ